สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิป Unbox Week วันนี้จะมา Unbox กันนะคะ เรามีพัสดุทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า ชิ้น ก็มา Unbox อันแรกก่อนนะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้คือเพิ่งไปซื้อมานะคะ เป็นของน้องมิ้นที่ได้ทำการเบิกเงินจากเจเมก่อน ก็เลยจะมา unbox ให้ดูว่าตอนนี้เขาเซลล์อยู่ พอเป็นสินค้าเซลล์ปุ๊บถุงก็จะเขียนว่าเซลล์เลยอะแบบชัดๆว่าคุณไม่ได้ซื้อราคาเต็ม อันนี้เขาเซลล์อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจอะไปดูได้นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือข้างหลังจะมีเป็นช่องสามารถใส่บัตรใส่เหรียญแบบนี้ได้ แล้วก็ตรงข้างหน้านะคะ เขาจะมีเป็นที่เอาไว้ใส่รูปตรงนี้ แล้วก็มีที่ใส่บัตรและใส่แบงค์ได้ เมย์รู้สึกว่ากระเป๋าตังค์แบบเนี้ยมันอเนกประสงค์ดี คือมันสามารถใส่ทั้งบัตรเหรียญแบงค์ได้หมดเลย ส่วนกล่องต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นถุงน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้จากร้านชื่อว่าสบาวนะคะ ถุงน่ารักอ่ะ อยากชื่นชม แต่ถ้าเมย์ได้ใส่ทันที่จะลงคลิปนี้อ่ะ ก็จะแปะรูปให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง เมย์ก็ได้รีวิวจากร้านเขาหลายรอบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผ้า feel เดิมนะคะ ที่จะมีเป็น texture แล้วก็ detail ประมาณนี้ ซึ่งน่ารักมาก แต่ว่าเล็บเมย์ทุเรศมากเลยทุกคน นี่นะคะจะเป็นเสื้อแบบนี้ เป็นคล้ายแบบทรงคอจีนแล้วก็มีโบ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนตุ๊กตาน่ารักมากเลยอะส่วนต่อมานะคะ อันนี้เอาเป็นกล่องเล็กก่อน อันนี้คือน่าจะเป็น power bank นะ สำหรับชื่อร้านต่างๆ หรือว่าลิงก์ในการสั่งซื้อต่างๆ เมย์จะใส่ที่ description box ให้เหมือนเดิมนะคะ สามารถไปดูได้ กล่องนี้นะคะ อันนี้คือ power bank คือความจริงแล้วเมย์มี power bank อยู่แล้ว แต่ที่เมย์ซื้อมามันมีเหตุผล จะเป็น power bank ของแบรนด์ iwalk นะคะ อันนี้เมย์ซื้อใน Lazada เป็น official account ของ iwalk โดยตรง เพราะว่าเวลาเมย์ซื้ออะไรเงี้ย เมย์ชอบซื้อแบบในร้าน official ของเขามากกว่า เพราะมันจะน่าจะปลอดภัยมากกว่าทุกคน นี่นะคะ อันนี้จะเป็น power bank ของ iwalk คือที่ซื้อมาเป็นเพราะว่าเมย์จะไปคอนเสิร์ตทุกคน แล้วทีนี้ถ้าเกิดเมย์เอา power bank ที่เมย์มีอยู่แล้วก็คือเป็นแบบ power bank ธรรมดา แล้วมันต้องเชื่อมกับสายอะเวลาที่อยู่ในคอนเสิร์ต อย่างเช่นถ่ายถ่ายคลิปถ่ายรูปอยู่อะมันจะค่อนข้างเกะกะ เมย์เลยซื้อเป็นแบบในรูปแบบนี้นะคะ คือจะเอาตัวเครื่องเนี่ยเสียบเข้าไปกับตูดตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถถือถ่ายได้ปกติ ซึ่งเมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวในการใช้ชีวิตมากกว่า เขาจะมีทั้งหมดสองสีนะคะ แต่อันนี้เมย์สั่งเป็นสีขาวมา อันนี้ความจุ สี่พันห้าร้อย แอมป์นะคะ ถามว่าสูงไหมก็คือไม่ได้สูงเลย อย่าง iPhone สิบสอง น่าชาร์จได้ประมาณหนึ่งรอบ แต่เมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างพกพาสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้ชีวิตดี แต่ยังไม่เคยใช้นะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าไซส์มันแค่นี้เองทุกคน คือมันเล็กมาก แล้วก็ตรงข้างบนนี้เขาจะมีฝาจุกสามารถปิดไปแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูว่าเคสหนาๆแบบเมย์เนี่ย เมย์ใช้เป็นเคสของ casetify นะคะ คือมันหนามากๆว่าจะใช้ได้ไหม แต่เมย์ถามไปในช่องช่องแชทอะเขาบอกว่าใช้ได้ เพราะว่ารุ่นนี้เหมือนเป็นการพัฒนามา โอเคใช้ได้ทุกคน คือสามารถเสียบได้แบบโอเคเลย แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปก็ถือแบบนี้นะคะ ถ่ายรูปได้ ส่วนกล่องต่อมานะคะ เป็นกล่องนี้ก่อน เพราะอีกกล่องหนึ่งมันแบบ มันพิเศษมากๆ ไม่อยากแกะมากๆ
อะไรอ่ะ
โอเคสำหรับอันนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ชื่อว่า I love you เป็นแบรนด์ของใช้ของน้องหมานะคะ โอ้โห เขาส่งของมาให้เยอะมาก อยากจะกราบขอบพระคุณ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าขนหนูเหรอ เนี่ยจะเป็นผ้าขนหนูแบบนี้ แล้วก็เอาน้องใส่เข้าไปในนี้เหรอ จะมีเป็นรูปน้องหมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็น้องแมวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แสดงว่าสามารถใช้ได้ทั้งทั้งหมาแล้วก็น้องแมว ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นตัวที่รัดอกอะเมอรี่จะได้ใส่ปีกแล้วน่ารักมากทุกคน อันนี้จะเป็นชุดน้องนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวอะไร จะเป็นยีราฟหรือว่าจะเป็นหมูก็ไม่รู้อะเออ อันนี้เหมือนกัน อุ้ยนี่น่ารักมาก แต่เมอรี่เป็นผู้ชาย แต่เราแบบไม่จำกัดเพศอยู่แล้ว
เออใช่
อันนี้จะเป็นชุดน้องนะคะ แล้วมันจะมีระบงระบายแบบนี้อะ แล้วก็จะมีเป็นสายให้ด้วย โอ้ยน่ารักมาก แต่ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าอะ แล้วก็ส่งที่เก็บอูฐมาให้ด้วยสองอัน
อูดเหรอ
เออ
อุ้ยเวอร์ชันสีน่ารัก
สีน่ารักมาก นี่ทุกคนเป็นที่เก็บน้องอูฐก็คือที่เก็บอึนั่นเอง
อูดอูด
สีนี้น่ารักมากเลยอะเหมาะกับเมอรี่
ใช่สีนี้เหมาะเมอรี่เนาะ
น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระบอกน้ำทุกคน เป็นกระบอกน้ำที่เวลาไปข้างนอกแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ให้น้องกินนะคะ เป็นสีฟ้า ส่วนอันนี้คืออะไร ทำไมเขาให้เราเยอะจัง อันนี้ก็กระบอกน้ำน่ารักมากเลยอะ เป็นลายก้อนเมฆหรอหรืออะไร เนี่ยทุกคนเป็นกระบอกน้ำแบบนี้ อันนี้แนะนำเลยถ้าเกิดใครแบบมือใหม่เลี้ยงน้องหมา ต้องมีนะเวลาพาน้องไปกินข้างนอกอะแล้วก็ให้น้ำแบบนี้นะคะ เป็นกระบอกน้ำอีกหนึ่งอัน ต่อมามาถึงแบรนด์ของเขาแล้วนะคะ แบรนด์ของเขาก็คือแบรนด์ทิชชู่เปียก ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงน้องหมาน่าจะรู้จักแบรนด์นี้นะ นี่ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกของเขานะคะ เอาไว้สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะ คือเขาบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่ใส่สี สำหรับน้องหมาที่เป็นแบบผิว sensitive skin แบบเมอรี่ ก็คือสามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาเลย อันนี้คือแนะนำ นี่นะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้เมย์รอมานานมาก อันนี้คือสั่งมาเองแล้ว เมย์เห็นเขารีวิวใน TikTok ว่าแบบเออตอนเนี้ยมันมีกล่องสุ่มของเรื่องเรื่องนี้อยู่ แล้วมันน่าสนใจมากเลยทุกคน ก็เลยไปหามาแล้วไปเจอใน Lazada มานะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มของ Stranger Things นะคะทุกคน ใครเป็นแฟนคลับ Stranger Things บ้าง คือเมย์ชอบมาก โดยเฉพาะภาคสามคือชอบที่สุดแหละ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มของ Stranger Things ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด เก้า ตัวละครนะคะ แต่เมย์ซื้อมาแค่ สี่ อัน เพราะอันหนึงก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่เมย์ได้โค้ดลดเหลือประมาณ สามร้อย กว่าบาทประมาณนี้ ก็เลยลองซื้อมา สี่ อันนะคะ มีสิทธิ์ที่จะซ้ำเหมือนกัน เดี๋ยวเมย์ขึ้นให้ดูนะว่า เก้า ตัวละครมีอะไรบ้าง ความพิเศษที่เมย์ชอบก็คือเขาจะมีเหมือนเป็นการ์ดคำใบ้ว่าตัวละครที่เราจะได้อะคืออะไร คือมันไม่ได้แค่แกะออกมาแล้วก็แบบเย้ได้ตัวนี้ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรให้ทำก่อนที่จะรู้ว่าเป็นตัวอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันแรกเดี๋ยวดูว่าวันต่อไปเราจะมีอะไรบ้าง ต้อนรับ แปด เดือน แปด นะคะ พัสดุวันนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ชิ้น อันนี้จะเป็นของ casetify อันนี้คือทางแบรนด์ส่งมาให้โปรโมทคอลเลกชันใหม่นะคะ แต่สำหรับถ้าเกิดใครสนใจจะสั่งซื้อนะ เมย์ก็มีโค้ดเอาไว้ให้ลดราคา เมย์จะขึ้นอยู่ตรงนี้ จะเป็นโค้ดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ casetify ทำกับ artist คนนี้นะคะ อันนี้เมย์สั่งเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max มาอันนึง แล้วก็เป็น iPhone สิบสอง มาอันนึงนะคะ จะเป็นลายประมาณนี้เลย ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปสั่งในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของร้าน The Store Stuff อันนี้เขาจะเป็นร้านขายเคสเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเคส iPad เมย์มีเคสของร้านเขาอยู่ สอง ชิ้นแล้วแล้วก็อยากแนะนำมากๆ เพราะว่าลายของคอลเลกชันใหม่คอลเลกชันนี้ที่เขาไปทำกับ artist คนหนึ่งน่ารักมาก เดี๋ยวรอชมนะ น่ารักมาก อันนี้จะเป็น iPad Air ห้า นะคะ ด้านหน้าจะเป็นลายแบบนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็นลายแบบนี้ น่ารักอ่ะ อันนี้คือ artist ที่เขาทำร่วมกันนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู คือเขาจะมีเคสรูปแบบต่างๆให้เราเลือกหลายแบบมากๆ สำหรับอันนี้เมย์เลือกเป็นแบบแม่เหล็กมานะคะ ก็คือเป็นแม่เหล็กทั้งทั้งหมดเลยอะเวลาใส่ก็เอาตัว iPad ของเรามาแปะไปได้เลย ก็จะเป็นแม่เหล็กติดๆแบบนี้ เนี่ย แล้วก็แปะลงไป แบบนี้ ส่วนกล่องสุดท้ายนะคะ อันนี้คือเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆ เพราะว่าน้องเพิ่งติดโควิด แล้วทีนี้สิ่งนี้มันจำเป็นมากๆ ก็คือ เอ ที เค นั่นเอง เดี๋ยวลิงก์ที่เมย์ซื้อมาเมย์จะใส่ที่ description box ให้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ตรวจโควิดแบบน้ำลายแล้วก็จมูกของ Flowflex อันนี้คือยี่ห้อที่ตรวจขึ้นชัดเจนที่สุดนะตอนนี้ เพราะว่าน้องเมย์เพิ่งติดเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว แค่หยดน้ำลงไปแค่แป๊บเดียวก็ขึ้นสองขีดเลยนะคะ เมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างได้มาตรฐานดี แล้วก็ราคาโอเค ก็ไม่ได้แหย่ลึกมากเกินไป ก็เลยแนะนำให้เป็น Flowflex อันนี้ก็คือซื้อมาทั้งหมด น่าจะประมาณ สิบห้ากล่อง ของวันนี้มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ จะเป็นพัสดุหนึ่งแล้วก็ของจากอีเกียสอง อันนี้คือไปซื้อมาจากที่ store ก็เดี๋ยวแกะเป็นพัสดุให้ดูก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นของ Bewell นะคะ นี่เมย์สั่งมาเองใน Lazada ของ Bewell เนี่ยเขาส่วนมากจะเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับเพื่อสุขภาพ เหมาะกับชาวออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานอยู่บ้านแบบเมย์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เมย์สั่งมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้คือเมย์เคยไปลองของจริงที่งานบ้านและสวนเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้ว แล้วรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดี จะเป็นที่เอาไว้รองเมาส์เพื่อสุขภาพนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือเวลาวางเมาส์แล้วก็วางตรงนี้ เพื่อมันจะได้ลดอาการปวดตรงข้อมือตรงนี้ได้นะคะ ต้องลองใช้ดูว่าเป็นยังไง ส่วนอีกสองชิ้นนี้นะคะ อันนี้เมย์ซื้อมาเป็นเซต คือเขาจะมีขายทั้งเป็นแบบแยกเดี่ยวๆ แล้วก็เป็นแบบเซต คือถ้าเกิดเป็นแบบเซตมันจะราคาถูกกว่าเป็นแบบเดี่ยว ชิ้นแรกนะคะจะเป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กเพื่อสุขภาพ สำหรับอันนี้อ่ะเมย์เคยมีอยู่แล้วที่บ้านสองอัน อันนึงพังแล้ว ส่วนอีกอันนึงให้ก้านไปก็เลยซื้อ มาใหม่ หน้าตาลักษณะของเขาก็ดูแข็งแรงทนทานดีนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็สามารถยืดแล้วก็ล็อกได้ประมาณนี้ แล้วก็มีเป็นถุงเอาไว้ให้ใส่แบบนี้มาด้วยเผื่อเวลาพกไปทำงานข้างนอก ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นรองเมาส์ คือแผ่นรองเมาส์อันเก่าที่เมย์เคยซื้อมา มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมย์รู้สึกอย่างนั้นนะ ก็เลยสั่งมาใหม่ เป็นของ Bewell เหมือนกัน แต่เมย์แอบรู้สึกว่ายี่ห้อของเขาอ่ะมันใหญ่เกินไป อันนี้จะเป็นขนาด หกสิบคูณสามสิบ เซนนะคะ รู้สึกว่าวัสดุอะไรเงี้ยดีกว่าอันที่เคยมีแต่แอบรู้สึกว่าโลโก้ของเขามันใหญ่เกินไปทุกคนดูดิ Bewell ใหญ่มาก ก็ขนาดก็โอเคนะคะ ไม่รู้ว่าวางแล้วมันจะลื่นหรือเปล่าตรงข้างหลัง ส่วนอีกสองชิ้นนี้นะคะ จะได้มาจากอีเกีย เดี๋ยวเมย์ขึ้นรูปตัวอย่างให้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง เพราะอาจจะยังไม่ได้ประกอบตอนนี้ คืออันนี้อาจจะเป็นที่เอาไว้ใส่พวกอัลบั้มหนังสือหรือต่างๆติดกับตรงกำแพงได้ อันนี้เมย์ไปตามหามามา สามสี่ รอบแล้วของหมดตลอดเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะออกมา อันนี้น่าจะราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น้ำหนักของเขาคือหนักมากทุกคนเมย์รู้สึกว่าแบบมันหนักเกินไปมากๆอะเลยไม่รู้ว่ามันจะเจาะกับผนังแล้วมันจะยึดติดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้คือเป็นสิ่งที่แนะนำมากๆสำหรับคนที่ชอบจัดโต๊ะทำงานนะคะ ไม่อยากให้มันดูแบบมีสายนู่นสายนี่มากเกินไป อันนี้จะเป็นรางเก็บสายไฟไว้ด้านล่างตรงโต๊ะคอมนะคะ เมย์ก็ซื้อมา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบเจาะเข้าไปกับโต๊ะอะ ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้โต๊ะของเรามันเสียไปเลยหรือเปล่า พัสดุของวันสุดท้ายนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมดสองกล่องกับอีก สามถุงนี้นะคะ ก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังบ้านเขาทำบ้าน โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกมาเริ่มกันที่กล่องก่อนนะคะ สำหรับกล่องกล่องแรกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสกินแคร์แบรนด์ Anua นะคะ หรือว่าโทนเนอร์พี่จุนนั่นเอง อันนี้เป็นขวดที่ประมาณที่ห้าที่หกของเมย์แล้วนะที่ใช้มา เมย์รู้สึกว่าเขาค่อนข้างถูกกับหน้าเมย์ดี แล้วก็ถูกกับหน้าน้องด้วย คือน้องมีปัญหาสิวผด แล้วก็พอใช้ตัวโทนเนอร์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าสิวผดมันลดลงจริง แล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือพี่จุนหรือว่าซูโฮ เอ็กโซ ก็กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้แล้วหลังจากที่ทำให้ตัวโทนเนอร์พี่จุนตัวนี้มีชื่อเสียงก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆจังแล้วนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไม่แน่ใจว่ามันคือ Unbox Week วันที่เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าเมย์ไม่ได้ Unbox แบบติดต่อกันทุกๆวัน เมย์ Unbox แบบเรื่อยๆ วันไหนมีของมาส่งก็ถึงจะเอามาถ่ายนะคะ เพราะว่าไม่ได้สั่งของเยอะแยะมากมายขนาดนั้น อ้อสำหรับกล่องนี้นะคะ ก็คือกล่องที่ตรวจโควิดของ Flowflex อีกแล้วนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นกล่องสีน้ำเงิน ถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันจะเป็นกล่องสีเขียวๆใช่ปะกล่องสีเขียวมันจะตรวจได้สองแบบก็คือน้ำลายกับจมูก แต่สำหรับอันนี้นะคะ จะตรวจได้แค่ตัวจมูกอย่างเดียว คือช่วงนี้เมย์ค่อนข้างแบบเสี่ยงบ่อย ก็เลยซื้อมาตุนนะคะสำหรับแบบจมูกมันจะราคาถูกกว่าแบบที่ตรวจได้สองแบบ ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้มานะคะ เพราะว่าหมดเงินกับค่าตรวจ เอ ที เค ไปเยอะมาก ไม่ไหวแล้ว ส่วนถุงต่อมานะคะจะเป็นถุงนี้ สิ่งนี้เมย์ซื้อตามศิลปินที่เมย์ชอบที่เมย์เพิ่งไปคอนเสิร์ตมาก็คือ Super Junior คือคยูอ่ะนางลงรูปหรือว่าซีวอนเนี่ยลงรูปว่าถือเพนกวินตัวหนึ่งแล้วแฟนคลับก็ไปตามหาแล้วมันมีขายอยู่ที่ไทยพอดี แล้วความพิเศษของน้องเพนกวินตัวนี้ก็คือมันไม่ได้เป็นแค่ตุ๊กตาที่ตั้งวางหรือไว้กอดเฉยๆ แต่เขาสามารถปรับเปลี่ยนเป็นหมอนรองคอได้ด้วยนะคะทุกคนเมย์รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีอะเอ้ยอยากมีแบบแบบศิลปินที่ฉันรักอะฉันก็เลยซื้อมานะคะ ที่จริงๆคยูจะใช้เป็นสีเทา แต่ว่าสีเทาหมดแล้วเมย์รู้สึกว่าสีดำมันสวยกว่า มันดูเป็นแบบเพนกวินมากกว่าก็เลยซื้อเป็นอันนี้มานะคะสำหรับการใช้งานน่าจะรูดซิป ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ ดึงมันก็จะกลายเป็นที่รองคอได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้คืออะไร ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเสื้อผ้าหรือเปล่าอ๋อถุงต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกกางเกงในแล้วก็เสื้อในอะทุกคน เมย์ไม่รู้ว่าเมย์จะสามารถแบบโชว์ออกมาได้หรือเปล่า พวกกางเกงในชั้นในต่างๆอะประมาณหกเดือนแล้วควรที่จะเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะรวมสิ่งแบบสิ่งสกปรกหรือต่างๆไว้ตรงแบบตรงเป้าอะไรอย่างเงี้ย มันควรที่จะเปลี่ยนอยู่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง เมย์ก็จะจัดเป็นเซตว่าประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนยกแพ็คทางบ้านนะคะ ส่วนตัวแล้วเมย์เป็นคนชอบกางเกงในที่เป็นแบบไร้ขอบ คือมันจะมีปัญหาแหละในเรื่องที่ว่ามันจะเข้าวินหรือต่างๆอะแต่ส่วนตัวแล้วเมย์รู้สึกว่าไม่เป็นไรมันดึงออกได้ แต่แค่รู้สึกชอบความแบบเนื้อสัมผัสต่างๆของของกางเกงในแบบไร้ขอบอะทุกคน มันก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของแบบเวลามันแนบเนื้อแล้วมันจะเห็นเป็นขอบกางเกงในอะก็เลยรู้สึกว่าชอบนะคะ เมย์เลยรู้สึกว่าในการที่เราต้องเปลี่ยนบ่อยๆแบบครึ่งปีเปลี่ยนทีหนึ่งปีเปลี่ยนทีอะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแบบแพงเวอร์วังมากก็ได้ซื้อไอ้แบบร้านที่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราโอเคกับมันก็พอนะคะ อันนี้ก็คือตกตัวละประมาณสิบกว่าบาทประมาณนี้ก็โอเคในการที่จะสามารถเปลี่ยนได้ในทุกๆครึ่งปี ส่วนสินค้าชิ้นสุดท้ายในวันนี้นะคะ อันนี้จะจากร้าน Shoes Days สำหรับตัวแรกนะคะ ตัวนี้เหมือนจะเป็นคอลเลกชันใหม่จะเป็นเสื้อ feel แบบคุณหนูลูกคุณเธอประมาณนี้นะคะ ไม่รู้แบบเห็นหรือเปล่า นี่นะคะจะเป็นเสื้อ feel คล้ายๆกับไหมพรมเหรอคะไม่รู้สึกว่ามันน่ารักดีสีชมพู ช่วงนี้ชอบสีชมพูด้วยก็เลยสั่งมานะคะ ส่วนตัวถัดมานะคะ อันนี้เมย์สั่งเป็นชุดนอน คือปกติแล้วเมย์เป็นคนที่ชอบแบบใส่ชุดนอน เพราะรู้สึกว่าใส่แล้วมันดูน่ารักเป็นเสื้อสีเหลืองลายตารางแบบนี้ มันน่ารักค่ะทุกคน คุณภาพถือว่าแบบผ้าโอเคเลยนะ ผ้าแบบหนากำลังดีเลย มันไม่ได้แบบบางจนเกินไป แล้วก็จะมีเป็นกางเกงแบบนี้นะคะ จับคู่เซตมาด้วยกันน่ารักมาก ส่วนอีกสองชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นเสื้อแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละสี เสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะ แขนสั้น สีที่เลือกมาจะเป็นสีนี้นะคะ มันจะออกแบบฟ้าตัดกับสีแบบเหลืองๆ แต่ในกล้องมันดูแบบไม่เหมือนกับตัวจริงนะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นแบบเดียวกับตัวเมื่อกี้ แต่ว่าจะเป็นผ้าคนละแบบเลือกเป็นสีนี้มานะคะ คือเขามีหลายสีแหละ ก็หมดแล้วสำหรับคลิป Unbox Week ในซีซั่นนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันในแต่ละวัน เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งแบบตัวอะไรขนาดนั้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับลิงก์สินค้าเมียทิ้งไว้ที่ description box ให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูจนถึงตรงนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย